สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง notebook นะครับเป็นตัว Lenovo นะครับ IdeaPad นี่รุ่นนี้เลยนะฮะ ซีรีส์เอ่อ วาย เจ็ดร้อย นะครับ ตรงนี้ กล้องไม่โฟกัสนะครับ อ่ะไม่เป็นไร ตัวหน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณ นี้นะครับ อาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการ เปิดติดนะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยไม่แสดงผลนะครับ จะแสดงผลแค่ลางๆ เหมือนตัวไฟ ไฟ backlight จอเนี่ยไม่ออกนะครับ <coughs> อ่ะ ไฟ backlight จอไม่ออกนะครับ ลองเปลี่ยนหน้าจอดูแล้วนะครับ แต่ว่า ตัว เครื่องเนี่ยก็ยังไม่แสดงภาพนะครับ สามารถต่อจอนอกออกนะครับ เห็นภาพปกติ แต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ยใช้งานไม่ได้นะครับ <coughs> อ่ะ ก็เลยลูกค้าก็เลยส่งเข้ามาซ่อมนะครับ ในอาการที่เปิดติดภาพลางนะครับ แต่ไม่ได้เป็นที่ตัวจอนะครับ ก็เป็นที่ตัวเมนบอร์ด ก็ทำการซ่อมตัว เมนบอร์ดไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ เป็นที่อะไรถึงเสียนะครับผม ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าจอ อ่ะแสงขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวงจรให้ดูนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น วงจรของ ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น วาย เจ็ดร้อย นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นี้นะฮะ จุดที่เสียนะครับ เดี๋ยวเราต้อง เริ่มไล่จากตรงซ็อกเก็ตแพรจอนะครับ ซ็อกเก็ตแพรจอเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ จะชื่อว่า เจ อี ดี พี หนึ่ง นะครับ ผมก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ เป็น schematic ก็จะมี ซ็อกเก็ตอยู่ทางด้านนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองไล่ดูนะครับว่า จุดที่ไฟมันไม่ออกเนี่ย เป็นจุดไหนนะครับ ไฟที่จอเนี่ยมาแล้วนะครับ เป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ แต่ว่าไฟ backlight เนี่ยไม่ออก นะครับ พอไฟ backlight ไม่ออกเนี่ย ผมก็ไล่ย้อนกลับมานะครับว่า ทำไมไฟเนี่ยวิ่งไปไม่ถึงตัว ซ็อกเก็ตตรงแพจอตรงนี้นะครับ ผมก็ ไล่ย้อนกลับมานะครับ ก็ไปเจอในส่วนของตัว ที่เขียนว่า enable backlight นะครับ ก็คือชุดลายไฟนี้นะฮะ นี่ พี ซี เอช นะครับ อี ดี พี Enable Backlight นะครับ จะ ผ่าน R ตัว เก้าเจ็ดสามสาม นะครับ ตรงนี้จะเป็น R ศูนย์ โอห์มนะครับ เนี่ยชุดเนี้ยลายไฟไฟเนี่ยเข้ามาที่ขาหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ออกไปที่ขาสองนะครับ เพราะว่าตัว R เนี่ยมันยืดค่าอยู่ ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ข้างๆกันนะครับ ก็ยืดค่าเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Display Off Backlight Off นะครับ ลายนี้ นี่ ก็เป็น R ศูนย์ โอห์มเหมือนกันนะครับ ยืดค่าเหมือนกัน ส่วน จุดที่อยู่บนตัวเมนบอร์ดนะครับ จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ จะอยู่ข้างๆกับตัว แรมการ์ดจอนะครับ ตรงนี้ จริงๆก็จะอยู่ อยู่ด้านด้านใต้ของตัว socket pair จอนะครับ อันนี้คือ socket pair จอเนาะ ก็พลิกบอร์ดลงมาเนี่ยก็ จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดที่ขาดนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ อาร์ หนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ อาร์ เก้าเจ็ดสามสาม นะครับ ตรงนี้หนึ่งตัว ก็ทำการถอดอุปกรณ์สองตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็หา R ที่เป็นศูนย์โอห์มนะครับ เข้าไปใส่เพื่อที่ให้ไฟเนี่ย ไหลข้ามเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดการทำงานของตัว ชุดไฟ backlight นะครับ นี่ ก็คือสองชุดนี้นะครับ ก็จะส่งค่าเข้าไปที่ตัว socket pair จอนะครับทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยแสดงผล ภาพขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูตัวหน้าจอกันอีกทีนึงนะครับ ผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่อันนี้ก็หน้าจอ <coughs> แสดงผลตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง restart ดูอีกรอบนึงนะครับ กดปุ่ม restart ดู อาการตอนแรกที่มานะครับ ก็ เปิด ติดนะครับ แต่ว่าเห็นเป็นลางๆ เดี๋ยวรอ restart สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะตอนนี้ขึ้น restarting แล้วนะครับ เครื่องจะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ายังเป็น ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่ได้อัปเกรดเป็นตัว เอส เอส ดี นะครับ อ่ะตอนนี้ภาพก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สำหรับอาการนี้นะครับ จริงๆ อยากจะให้ลอง test หน้าจอให้ชัวร์ก่อนนะครับ ถึงจะทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็ลองเช็ค ลองเปลี่ยนหน้าจอตัวใหม่ดูนะครับ หรือไม่ก็ ลองเปลี่ยนสายแพรจอดูนะครับ ถ้าไม่หายเนี่ยเราค่อยไปโฟกัสที่ตัว ตัวเมนบอร์ดนะครับ ค่อยไปไล่ระบบไฟบนตัวเมนบอร์ดนะครับ เพราะว่า ตัวหน้าจอเนี่ยมันจะใช้ไฟสูงนะครับ ในการเปิดหน้าจอถ้าเราทำผิดวิธีเนี่ยเครื่องอาจจะช็อตเปิดไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้ภาพก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แสงไฟขึ้นมาแล้ว เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีอาการ ประมาณนี้นะครับ อาการคือ เปิดติดนะครับ แต่ภาพลางเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้าน Smile ไอ ที Service ซ่อมได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็มีหน้าร้านอยู่ทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางกะปิ เดอะมอลล์ บางแค แล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถ เอ่อเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมมีช่องทางการติดต่อหลายช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอไลฟ์สดไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ